Vlog นะคะ ชีวิตในญี่ปุ่นเมื่อครอบครัวมาเยี่ยมสาวแซ่บที่ญี่ปุ่นนะ
อันนี้ก็เป็นมื้ออาหารนะคะที่เราทำกันชื่อว่าเทมากิซูชินะคะนี่เทก็คือ
ก็ได้มีการประดับธงปลาคาร์ฟนะคะ ซึ่งเป็นฝีมือการระบายสีของเด็กๆในเมือง ที่ทางเมืองและปรากฏว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกเลขนี้จริงๆค่ะทุกคน คนดวงดีนี่เขาก็ดวงดีจริงๆนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ก็เลยพาเด็กๆออกมาเที่ยว เย้
โอ้ เอา5ทีอีก5ทีอีก5ที โอ้โห สุดยอด สุดยอด
สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บสตมาและอปลุงนะคะ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ สาวแซ่บจะพาเพื่อนๆไปดู Vlog นะคะ ชีวิตในญี่ปุ่นเมื่อครอบครัวมาเยี่ยมสาวแซ่บที่ญี่ปุ่นนะ ว่าสาวแซ่บเนี่ยมีกิจกรรม พาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนบ้าง และเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง บรรยากาศจะเป็นยังไงคึกคักแค่ไหน เดี๋ยวเพื่อนๆไปตามชมในคลิปกันได้เลยค่ะ
ครอบครัวสาวแซ่บกรุ๊ปที่ 2 อาเฮียอาซอและหลานๆเดินทางออกจากประเทศไทยด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชีย X บินตรงสู่โตเกียว flight ราวๆประมาณ 5 ทุ่มครึ่งค่ะ ก็มาถึงญี่ปุ่นก็เป็นเช้าของอีกวันหนึ่งพอดี สาวแซ่บก็เลยนัดเจอกันที่สถานีอูเอโนะค่ะ ก่อนจะเดินทางไปบ้านสาวแซ่บที่จังหวัดไซตามะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มีฝนตกปรอยๆ ก่อนกลับเราก็เลยแวะเติมพลังกินซูชิกันที่สถานีอูเอโนะก่อน วันนี้ก็จะชิลๆนิดนึง เพราะทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยกับการเดินทาง พอถึงบ้านสาวแซบแล้วเจ้าหลานชายก็ request บอกว่าอยากไปซูเปอร์เซนโตขอเปิดประสบการณ์แช่ออนเซ็นสักหน่อย ระหว่างนี้สาวแซบก็พาอาซอแวะไปซูเปอร์เพื่อซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารกินกันที่บ้าน ซึ่งเมนูไฮไลท์ก็คือกะเพราวากิวค่ะ ไหนๆเราก็มาประเทศที่มีชื่อว่าวากิวอร่อยแล้ว เราก็ใส่ value ลงไปในอาหารนิดนึงเนาะ จากกะเพราธรรมดาก็จะได้อร่อยขึ้นมานิดนึงค่ะ ส่วนหนุ่มๆก็แยกวงไปเล่นเกมรออาหารเย็นเสร็จ พออิ่มแล้วพวกเราก็แยกย้ายพักผ่อนกันตามอัธยาศัย
เดียวอร่อยไหมครับ อร่อย
อร่อยมาก
โอ้โห
อร่อยมากอร่อยมาก
วันรุ่งขึ้นอากาศดีแล้วเราก็เลย plan กันไปเที่ยวที่ย่านอาซากุสะค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเราก็นั่งเรือจากอาซากุสะไปโอไดบะ ก่อนจะไปเราก็แวะไหว้พระขอพรกันก่อน ซึ่งบ้านเราเนี่ยก็ปากต่อปากนะคะ หลังจากคุณแม่ไปเสี่ยงเซียมซีแล้วได้ใบโชคดีที่สุดแล้วกลับไทยไปถูกลอตเตอรี่ อาเฮียก็เลยไม่พลาดที่จะขอพรเสี่ยงเซียมซีกันนิดนึง แล้วก็ได้ใบโชคดีที่สุดกันทั้งครอบครัวเลย ซึ่งตอนคลิปนี้ออกเนี่ยครอบครัวของอาเฮียก็กลับถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ และผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกพอดี ซึ่งอาเฮียก็รับโชคจริงๆค่ะ ระหว่างทางสาวแซบก็อธิบายความเป็นมาของโตเกียวสกายทรีให้ทุกคนฟังว่ามีความสูง 634 เมตร อาเฮียก็สงสัยว่าทำไมตัวเลขไม่เป็นเลขกลมๆ ซึ่งตัวเลขนี้ก็มี story มาจากคำว่ามูซาชิ ซึ่งเป็นชื่อเรียกพื้นที่ของโตเกียวไซตามะและคานากาวะ และมันก็ตรงกับตัวเลข 634 ก็เลยนำมาเป็นความสูงของโตเกียวสกายทรีนั่นเอง อาเฮียบอกกับสาวแซบว่าเดี๋ยวเฮียจะซื้อเลขนี้แหละ แล้วปรากฏว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกเลขนี้จริงๆค่ะทุกคน คนดวงดีนี่เขาก็ดวงดีจริงๆนะคะ ทริปวันนี้ก็สนุกสนานนะคะ เดินกันเพลินๆ เที่ยวกันชิลๆ ระหว่างทางเดินไปโตเกียวสกายทรีเราก็เจอสวนเล็กๆค่ะ ที่มีต้นยาเอะซากุระหลงเหลืออยู่บ้างนิดหน่อย ก็เลยแวะเก็บภาพเป็นที่ระลึกกับทีมดูไบของเรานะคะ อย่างน้อยก็ยังมีดอกไม้ให้ได้ชื่นชมนิดนึง ซึ่งรายละเอียดการท่องเที่ยวของเส้นทางนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนชมคลิปได้นะ เพราะว่าสาวแซ่บอะได้ทำเอาไว้แล้วค่ะ
เย้ เหมียวเหมียว
เย้ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราแพลนว่าจะไปเที่ยวกันที่คาวาโกเอะค่ะ จากบ้านสาวแซบขับรถไปราวๆ 40 นาที ซึ่งอาเฮียก็ได้นัดเจอกับเพื่อนรุ่นพี่คนญี่ปุ่นท่านหนึ่งนะคะ เหมือนเป็นการ reunion ของอาเฮียเลย เราก็ไปรับประทานอาหารกันที่ร้านข้าวหน้าปลาไหลชื่อดังของเมืองนะคะ ซึ่งวันที่ไปเนี่ยตรงบริเวณถนนไทโชโรมัน ก็ได้มีการประดับธงปลาคาร์ฟนะคะ ซึ่งเป็นฝีมือการระบายสีของเด็กๆในเมือง ที่ทางเมืองเนี่ยนำมาแขวนไว้เป็นช่วงเฉลิมฉลองวันเด็กผู้ชายที่ตรงกับวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ แต่ว่าเขาก็แขวนเอาไว้ล่วงหน้านะ ก็เลยทำให้บรรยากาศดูสวยงามมากๆค่ะ หลังจากเสร็จภารกิจกันที่คาวาโกเอะแล้วเนี่ยเราก็แยกย้ายกลับบ้านสาวแซบนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็แผนที่จะทำอาหารเย็นเป็นเทมากิซูชิค่ะ สาวแซบก็หุงข้าวญี่ปุ่นใส่น้ำส้มสายชูสำหรับทำซูชิ และเราก็ซื้อวัตถุดิบปลาดิบนะคะ มาทำซุปมิโซะ เวลารับประทานเนี่ยก็เลือกได้ตามใจชอบเลย ใครอยากห่อแบบไหน ใครอยากปั้นแบบไหนก็ปั้นกันเองนะคะ ก็เป็นการกินไปคุยกันไปเพลิดเพลินสนุกดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นมื้ออาหารนะคะที่เราทำกันชื่อว่าเทมากิซูชินะคะนี่เทก็คือมือ มากิก็คือโรนะคะซูชิก็คือเนี่ยค่ะปลาดิบนี่ฝีมือ คุณหลานนะคะเทมากิซูชิ ส่วนน้องเดียวหลังจากที่โรไม่สำเร็จ โปะข้าวเลยกินง่ายกว่าอร่อยกว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรดาปลาดิบที่เราซื้อมานะคะก็มี อันนี้เป็นอะไรนะปูอาดมีเมนไทโกะมีแซลมอนมีทูน่ามีไข่
หอยนางรม
มีหอยนางรมทอดมีไข่กุ้งนะคะไข่กุ้งที่ไม่ใช่ไข่กุ้ง แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นข้าวเปรี้ยวนะคะก็คือเป็นข้าวญี่ปุ่นผสมน้ำส้มสายชู โอ้โหอ้าวชิมสิชิมสิอือหือเป็นไงครับ ฟิน finale นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศ สมาชิกนะคะ พี่อบลุงอาซอนะคะ หนูดีหนูเดียวแล้วก็อาเฮีย <laughs> อ้าว อิทาดากิมัสเลยค่ะ อร่อยไหมครับน้องเดียว โออิชิถึงญี่ปุ่นแล้วนะ ถึงแม้เราจะเป็นญี่ปุ่นปลอมก็ตามนะคะแต่เราก็สามารถทำอาหาร <laughs> ต้อนรับแขกได้ ส่วนอันนี้นะคะเป็นโชยุหอยที่ส่วนตัวที่บ้านเราชอบมากนะคะอยากจะขอแนะนำส่วนอันนี้นะคะก็เป็นน้ำส้มสายชูข้าวนะคะที่สำหรับทำซูชิเนาะสาวแซ่บก็ใช้นี้นะคะของมิสกังก็เป็นซูชิสึนะคะก็สะดวกง่ายดีก็หุงข้าวญี่ปุ่นเสร็จเราก็ใส่เจ้านี่ลงไปเลยนะคะแล้วเราก็เหมือนแผ่ๆเขาให้มันเย็นๆนะให้แบบว่าตัวสึเนี่ยมันซึมเข้าไปในข้าวนะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เราก็ชิมโอเคทานกันเลยนะคะ อิทาดาคิมัส
วันนี้น้องเดียว request ขอเล่นเกมก่อนนอน พี่อปลุงก็จัดให้เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์แบบ 3D กันนิดนึง
สมจริงไงเดียว
นอกจากน้องเดียวแล้วเนี่ยพี่อปลุงก็เลยชวนอาเฮียมาเล่นด้วยค่ะอาเฮียบอกว่า feel เหมือนจริงมากๆ จากที่เริ่ม
โอ้ย
เล่นตอนแรกเนี่ยนั่งปกติ พอมาตอนเล่นเกมถึงขั้นกับเลื้อยตามโซฟากันเลยทีเดียว เล่นเกมเสร็จเราก็แยกย้ายไปพักผ่อนกันตามอัธยาศัยค่ะ
เอา เฮ้ย
อ๋อไม่มีปืนแล้วตอนนี้
เฮ้ย
โดนยึดโดนยึด
โอเคปืนมาแล้วแปลว่ามันต้องมี
ยิงเลยเนี่ยไม่ลบลบลบเออลบ
เอ้า นี่คุณให้กำลังใจป้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่เล่นจนไหลแล้วนะเนี่ย
มันอีกโลกนึงเลย
เข้าใจผมยัง
ยิงที่หัว เอาลง โอ้ยผ่านแล้วเก่งมาก นั่งตรงๆก็ได้ครับพี่บิ๊กไม่โดนเลยระวัง
ถึงขั้นต้องแบบว่านั่ง คอยต่ำเลยเหรอ
เวลาเปิดเอง เอายิงเก็บคะแนนเลยก่อนนะตอนนี้เก็บปืนเก็บคะแนนกัน
โอ้โห
หลบไฟนะหลบไฟยิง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 ด้านขวาครับยิงด้านขวาวาวเหลืองเพื่อปิดไฟ ด้านซ้าย นั่งธรรมดาเลยพี่ไม่ต้องนั่งก้มนะนั่งธรรมดาเลย ยิงยิงยิงวาวยิงวาวสองอัน ยิงวาวยิงวาว ยิงเพื่อปิดไฟ
เอาเลยป้าทำได้
ซ้ายไม่ค่อยเป็นซ้ายซ้าย เอาละไปต่อ ไม่ต้องหลบไฟครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันว่างของพวกเรานะคะ ก็เลย plan ไปเที่ยวที่สวนใกล้ๆบ้านค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อในคลิปเลย
เล่นอะไร นี่เขาแอบทักทายอ่ะลุงปอมทักเขาหน่อยดิ หัวฟูกันเลยทีเดียวนะคะ สมาชิกของพวกเรา วันนี้อากาศดีนะคะ ก็เลยพาเด็กๆออกมาเที่ยว เย้ อันนี้มาฮันนีมูนนะคะ อาซองกับเฮียนะคะ เป็นไงเฮีย ขับดีไหมเฮีย
โอ้ เยี่ยมมากครับ
เอาเฮีย bye bye หน่อย อันนี้ก็เป็นกิจกรรมในครอบครัวนะคะ ที่โหนบาร์ ลองเฮ้ย เออ ได้เว้ย
ใช้ชั้นเนี่ยชั้นนี้ดีดตัว
<laughs> อบลุงอบลุง
ไม่ใช้ชั้นนี้ช่วยดีด
อบลุงโชว์หน่อย โอ้โห เอา <laughs> อ๋อ นี่คือเทคนิค
เห็นค่ะ
เดี๋ยวต้องไปครอบขาออกนะคะ เอาเฮียลองหน่อย
เห็นตัวอย่างเปล่า
นี่ จู โอ้โห เก่งมาก รุ่นใหญ่เขาเล่นอย่างนี้ อื้อหือ อื้อหือโอ้โห สุดยอดเลยอะยกข้อ อันนี้เขาเป็นเทคนิค
ถ่ายด้านหน้าดิ
เออ ต้องเป็นเทคนิคของรุ่นใหญ่อ่ะเอา action 2 action 2โอ้โห เอา5 ทีอีก5 ทีอีก5 ที
ฮะดิอู้
โอ้โห สุดยอด สุดยอด นึกว่าฟิต
ปล่อยมือ
ชกปล่อยมืออีก โอ้โห
มือเดียว
โอ้โห
ปล่อยมือด้วย
โอ้โห
นี่โชว์ปล่อยมือ
กางเกงน่าจะหลุดตูดก่อน
เดี๋ยวน้องขึ้นอีก
เดี๋ยวระวังนะ โอ้โห
ไม่เดี๋ยวขึ้นอีก
อีกชั้นหนึ่ง โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ปล่อยมือมือนึงมือนึง
โอ้
เฮ้ยหล่นลงไปหัว
โอ้โห
ผมไม่สวยแน่ถ้าหล่นลงไป
บาร์อันเดียวกิจกรรมได้ทั้งครอบครัวนะคะ นี่เราก็พาครอบครัวมาที่สวนนะ เป็นไงสนุกไหมครับ เหนื่อยไหมโอ้โห
จะตาย
จะตาย อันนี้ก็เป็นแบบว่าที่ยืดเหยียดนะคะ ที่แบบว่าโหนบาร์ก็อยู่ในสวนสาธารณะแถวบ้านนะคะ เป็นไงคะ เป็นไงบ้างคะคุณเดียว อันนี้สงสารไดโนเสาร์จัง
จะขึ้นเหรอ
โอ้
โยกแรงนะ
โอ้โห ไม่ต้องไปสวนสนุกแล้วเนี้ย <laughs> อ่ะแล้วคนนี้คือคุณอายังไงคะ
อันนี้คอยดูความปลอดภัยของคุณนู้นไว้
อ๋อ เป็นองครักษ์เป็นองครักษ์
กี่คู่กี่คู่
ก็เป็น playground นะ ที่แบบ ในวันอากาศดีๆ ไม่รู้จะไปไหนกัน
พรุ่งนี้ไปฟูจิคิวไง
<laughs> เราจะไปฟูจิคิวนะคะ
ฟูจิคิวมันจะมียกขึ้นยกลงนี่นะ
ก็มาใช้ชีวิตแบบ local ที่แท้ true นะคะ อันนี้ย้อนวัยนะคะ สองลุงกับหนึ่งหนุ่ม ก็เขาบอกว่าหายากที่มันจะเป็นแบบนี้นะคะเต้าก้อนนี้ติดใจใหญ่เลย ส่วนลุงคนนั้น balance น้ำหนักให้ balance ช่วยเดี๋ยวมันหงาย อือหือ
เลยเหรอ เดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำ
มันจะคว่ำมันจะคว่ำ
อ๋อ
เอาเดียวมาก่อนอ่า
อ่ะเดี๋ยว
เออ
อ๋อ นี่เขาเล่นแบ่งเป็นทีมนะ ทีมหน้าทีมหลัง
ต้องพร้อมกันเดี๋ยวก็พร้อม
อ๋อใช่มันจะมาทีปัก
นี่ถ่วงน้ำหนักหรือมันเอียงข้าง
เอาละ
บอกแล้วเริ่มเอียงละ
ลมเย็นดีจัง
เนาะอืม
ผมยังไม่เสียว เจ๊จะไปฟูจิคิวได้เปล่า
โอ้ยเขาผ่านมาหมดแล้วเจ๊
อ่ะเริ่มขิงกันละเริ่มขิง
เจ๊เขาผ่านตัวแรงมาแล้ว
เอาดี
หลับตาปีเลยอะตายิ่งน้อยๆอยู่ไม่เห็นลูกตาเลย
ปกติก็หลับอยู่แล้ว
เจ๊เขาอ่านตัวแรงมา
อ้าว
ผมก็จะอยากไปตัวแรงเหมือนกันนะ
คุณบิ๊กคะคุณบิ๊กทำอะไรคะ คุณบิ๊กทำอะไรคะ
พักเหนื่อย
คุณบิ๊กมีน้ำเจิ่งๆอยู่ใต้ล่างคืออะไร
ไม่ได้ฉี่ใช่ไหม
ฉี่หรือเปล่า
ไม่ได้ฉี่ใช่ไหม
เออแล้วมีอันเดียวด้วยเนี่ย เอ๊ะแต่ฟูจิคิวถ้าฉี่ราดเขาจะว่าไหม
ไม่รู้
จะมีใครฉี่ราด
<laughs> อันนี้เราก็พาทีมมาชมดอกกุหลาบนะคะ
สังเกตนะนี่เป็นดอกของวิศวกร
หอมไหมน้องเดียวหอมไหมเนี้ย ไม่ตอบ อันนี้ล่ะคะซังเกียไนหอมไหมคะ หอมค่ะ เขายังบานไม่ครบนะคะ ก็บานแค่ส่วนหนึ่ง ใช่ ก็เขาเอาแบบไปสกัดทำเป็นพวกน้ำหอมต่างๆเนาะ อันนี้ L L <laughs> ยังตุมๆอยู่หอมปะ หอม
กินเหมือนกันนะ
อ๋อ กลิ่นเหมือนอันนั้น เนี่ยมันยังบานแบบยังบานไม่ครบอะนะคะ ก็จะมีเวิร์กหนึ่งที่บานก่อนผู้ใดเราก็ไปเดินดูกัน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดอกนะคะ ที่มีกลิ่นเขามีชื่อว่าโฮจุนนะคะ หอมมากเลยกลิ่นเหมือนแบบพวกเครื่องสำอางสกินแคร์นะคะกลิ่นกุหลาบ นี่เป็นสายพันธุ์บานเร็วนะคะ เรามาดูก็เป็นช่วงปลายเดือนเมษายนค่ะ
นี่เป็นสถาปัตยกรรมในสวนของญี่ปุ่นนะครับ ศิลปินได้ซ่อนความหมายไว้ว่าเป็นเอาไม่ใช่ <laughs> ความท้อแท้ของมนุษย์
พอเดินเล่นที่สวนกันเสร็จแล้วเราก็ไปช้อปปิ้งที่ห้างกันนิดหน่อยค่ะ ก่อนจะแวะไปฝากท้องมื้อเย็นที่ร้านบุฟเฟ่คามิมูระปิ้งย่างเนื้อ A4 แถวบ้านของพวกเรา
อ๋อยังเหลืออยู่
อันนี้นักย่างในตำนาน ย่างมัชเมลโล่นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ตื่นเช้ากันนิดนึง เพราะมีเป้าหมายว่าจะไปเที่ยวกันที่ฟูจิค่ะตาม request ของหลานๆ ว่าอยากเล่นเครื่องเล่นระดับโลกที่ฟูจิคิวไฮแลนด์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกมากๆ พวกเราก็เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ และเป็นครั้งแรกที่อาเฮียและอาซอเนี่ยได้เล่นเครื่องเล่นรถไฟเหาะแบบเสียวสุดๆ เปิดประสบการณ์ที่ดีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่อย่างน้อยก็ทำให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยสนุกกันสุดเหวี่ยงไปเลยละค่ะ เพื่อนๆ สามารถย้อนไปชมคลิปรีวิวเต็มๆได้นะสาวแซ่บอะทำไว้แล้วค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ ถ่ายรูปให้กันนะ ตอนนี้ฟูจิกำลังสวยมากเลย นี่นะครับ นี่นะครับสวยมากเลย นี่ครับบรรยากาศยามเช้า หลังจากผ่านศึกหนักมาเมื่อคืน
เดี๋ยวจะได้กัน
สงคราม
<laughs>
ทีมดูไบทีมดูไบ
เป็นไงบ้าง เอเจไนก้านะครับละเมอ
วันนี้เป็นคนที่น่าจะสนุกที่สุดนะครับในเมื่อวานนี้
ละเมอเลยใช่ไหม
ละเมอละเมอไหม
ละเมอไหมครับ อ๋อ
ละเมอครับ
ถามไม่ได้ต้องไปถามคนข้างๆอ่ะละเมอไหมครับ
เอเจไนก้า
ละเมอครับเอลจะไนก้าป้าต้องรีบซาตัวแล้วเลย
อ๋อ
กลัวเดี๋ยวลุกพึบพับ
นี่ ดึงวิญญาณกลับเข้าร่างละ
เออ อยากกับข้ารักเริ่มหิว
แต่เอเจไนก้านะวิญญาณยังแบบไม่รู้จะไปไหนไง วิญญาณยังอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่อีฟูจิยามะนี่โอ้โห
โอ้โห อันนั้นสุด
พอมันลงปุ๊บต้องดึงวิญญาณลงมา สุดยอด
นี่สาวแซ่บนะครับ
เจ็บคอเลยค่ะ แหกปากเมื่อคืน เพราะว่า ตื่นมาเพราะว่าเจ็บคอ กลัวไม่แบบสนุกก็สนุกนะ กลัวก็กลัว ก็เลยแบบส่งเสียงร้องออกไป
อ๋อบางคนเจ็บคอแต่บางคนเจ็บตัว
ดีบอกว่าเสียงกบลดังมาก
พี่ชายหูอื้อ
หูอื้อเสียงปลา
เสียงปลา
โอเคเดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยวกันต่อนะครับ
ครับ
นี่เป็นตัวอย่างการโหยหวนนะ
อ่ะไงทำเสียงไง
ยังไงนะเมื่อกี้ อันนี้ใครร้อง
ผม
อ้าวเหรอ
เอ้าทำไมเสียงร้อง
ไม่ใช่เจเหรอ
เสียงแหลมล่ะแต่นี่ร้องเราก็ได้แต่ได้ยินเสียงเดียวร้องไม่ใช่มันไม่ร้องแบบนี้แบบเนี้ย ร้องเหมือนห่อปากอ่ะ
เล่าได้อย่างเดียวเป็นหนุ่มอะ เรื่องเนี้ยเล่าได้อย่างเดียวเป็นหนุ่ม
โอเคเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะเที่ยวกันก่อนจะจบทริปของกรุ๊ป2นะคะ ก็เลย plan ว่าจะไปเที่ยวกันที่สวนดอกไม้ที่จังหวัดโทชิงิที่สวนอาชิกางะเนาะเพราะไหนๆเราก็เช่ารถกัน2วันแล้วนะ ก็เลยจัดทริปไกลๆเลยกรุ๊ปนี้นะคะก่อนมาเนี่ยเขาเรียกทีมของตัวเองว่าเป็นทีมดูไบค่ะ เพราะมาไม่ทันซากุระ แต่อย่างน้อยก็ได้เจอดอกไม้สวยๆ อย่างดอกวิสทีเรียเต็มต้นฮิวใจพวกเรามากๆเลยล่ะค่ะสำหรับทริปของสวนอาชิกางะนะคะสาวแซ่บก็ทำรีวิวเต็มๆไว้แล้วเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆอยากดูเต็มๆก็สามารถย้อนไปชมคลิปกันได้นะคะ
สวยเด้อ
สำหรับทริปนี้นะคะ ครอบครัวของสาวแซ่บก็เดินทางด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชีย X ที่ตอนนี้มีบินตรงจากสนามบินสุวรรณภูมิสู่โตเกียว 2 เที่ยวบินต่อวัน เวลาดีบินสบาย สาวแซ่บแนะนำให้เพื่อนๆสั่งอาหารบนเครื่องด้วยนะคะ อร่อยสุดๆไปเลยน้องเดียว confirm แล้วก็ช่วงนี้เขามีโปรบินตรงไปญี่ปุ่นราคาดีมากๆค่ะ ใครกำลังอยากไปเที่ยวโตเกียวโอซาก้าซัปโปโรกับไทยแอร์เอเชีย X ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันที่เว็บไซต์ airasia.com นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ Vlog ชีวิตในญี่ปุ่นเมื่อครอบครัวสาวแซ่บจากไทยมาเยี่ยมที่ญี่ปุ่นหวังว่าเพื่อนๆคงจะยังไม่เบื่อกันนะคะ ถ้ามีโอกาสอีกจะมาถ่ายคลิปแบ่งบรรยากาศครอบครัวของพวกเราแบบ feel good ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ